ว่าลูก ลูกข้านี่ ลูก
ไปไหนมา
ก็ต้องขอทักทายทุกๆคน <coughs> อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ย อยู่กับผม ลุงสิงห์เหมือนเดิม ก็ เมื่อวานเนี่ยลุงเนี่ยไม่ได้ลงคลิปเลยนะ แล้วก็ ฝนเนี่ยตก เลยไม่ว่างที่จะเข้าป่า ทำให้ไม่สะดวกที่จะทำคลิปเลยทุกคน เดี๋ยววันนี้เนี่ย ลุงเนี่ยกลับเข้ามา ฝนเนี่ยอาจจะตกไม่แรงนะ นี่ก็เป็นโอกาสดีเลยที่เข้ามา แต่อาจจะเข้ามาไม่นานแล้วทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ เดี๋ยวลุงเนี่ยจะกลับไปหาเด็กคนนั้นว่าจะเจอไหม เพราะว่าลุงเนี่ยไม่ได้มาเลยนะเมื่อวานเนี่ย ก็วันนี้มา เพราะกลัวว่าไม่มีคลิปลงนะทุกคนนะ เอาเป็นว่าเพื่อไม่เสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวลุงเนี่ยจะรีบไปดีกว่า เพราะว่าตอนเนี้ยนะ ฝนเนี่ยเริ่มตกแรงขึ้นแล้ว เดี๋ยวกลัวว่ามันเนี่ยจะลำบากเอานะ ถ้าฝนตกแรงเนี่ยทุกคน เดี๋ยวลุงเนี่ยจะไปกันดีกว่า เดี๋ยวลุงจะเข้ามาไม่ค่อยนานนะ เนื่องจากฝนเนี่ยตก เดี๋ยวมือถือลุงเนี่ยอาจจะพังได้นะครับ เดี๋ยวลุงเนี่ยจะแวะไปดูฝั่งนู้นสักหน่อย ก่อนที่จะไปนู่นนะครับ ไม่รู้ว่าหลังจากที่ไม่ได้เข้าป่ามาเมื่อวานเนี่ย จะมีอะไรให้เห็นบ้างนะ เพราะว่าลุงเองเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าในป่าเนี่ย มันมีอะไรที่เยอะ ซ่อนอยู่ ทั้งมองเห็นและก็มองไม่เห็นนะครับ ฝนตกเนี่ยป่าเนี่ยอาจจะชื้น แล้วก็ไม่สามารถที่จะก่อไฟได้นะครับ เดี๋ยวลุงต้องบอกขอบอกข่าวร้ายก่อนนะ ห้างเนี่ยไม่สามารถต่อเติมได้นะ เพราะว่าลุงเนี่ยไม่มีเวลาเลย ช่วงเนี้ยก็เลยไม่ได้ทำใหม่นะ เอ้ย นี่เป็นหมาลุงเอง มันตามมานะ ไม่ต้องตกใจทุกคน มันชอบเดินตัดหน้าลุงไปแบบนี้แหละ ฝนตกแบบเนี้ยคาดว่าเห็ดเนี่ยใกล้น่าจะขึ้นแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเห็ดขึ้นเนี่ย ลุงเนี่ยจะพามาหา เพราะว่าแถวเนี้ย มีโอกาสที่เห็ดเนี่ยจะขึ้นนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าหมาเนี่ยมันไปทำอะไรฝั่งโน้น ไม่รู้ว่าหมาเนี่ยมันไปทำอะไรฝั่งโน้นนะ ลุงเนี่ย แค่จะอยากจะแวะมาดูว่าตรงเนี้ย มันเนี่ย ชอบมีพวกโจรป่าเนี่ยมาซ่อนอยู่นะ แต่ว่าวันเนี้ย ลุงมาเนี่ยลุงไม่เห็น ก็ดี เดี๋ยวลุงเนี่ยจะรีบเดินทางไปที่เดิมกันดีกว่านะทุกคนนะ เดี๋ยวเรารีบกลับไปยังจุดที่เดิมดีกว่าทุกคน เพราะว่า เวลาเนี่ยอาจจะไม่ทันแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะ ฝนเนี่ยก็ตกลงมาเรื่อยๆเลยทุกคน ตอนเนี้ย ไม่รู้ ตอนนี้นะลุงจะบอกว่า มันเข้าช่วงหน้าฝนแล้วนะ ฝนเนี่ยตกตั้งแต่เมื่อเช้า จนถึงเวลากลางคืนเลยนะ ไม่รู้ว่าท่านฤาษีเนี่ยอยู่หรือเปล่า แต่มาแล้ว ไม่เห็นท่านนะครับ ลุงว่าลุงต้องรีบแล้วตอนเนี้ย ฝนเนี่ยยิ่งแรงขึ้น คาดว่าน่าจะไม่ทันแล้วนะ ต้องอ้อมป่าไปข้างหน้านู่นเลย เหมือนกับลุงเนี่ยได้ยินเสียงคนเรียกนะ ตะโกนในป่าเนี่ยฝั่งนู้น เดี๋ยวลุงขอเดินไปดูก่อน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ คือตอนเนี้ย เราเดินลำบากมากเลยนะ ฝนตกเนี่ยทำให้เปียกหมดเลยลุงเนี่ยไม่ไหวแล้ว ใครกันครับ
ลูก ได้ยินไหม อยู่ไหน ลูก ลูกครับ
เอาลุง มาทำอะไรตรงเนี้ย แล้วลุงเป็นใครครับ
ข้าหาลูก ลูกข้าหายไปไหนไม่รู้
ลูกลุงหาย
เออ
เอาแล้วลุง แล้วลูกลุงหายไปตอนไหน
ข้าให้อยู่ในบ้าน ข้าจะไปบ้านน้องไม้ ข้าจะมาลูกข้ามาหายไปไหนไม่รู้
เอางี้ก่อน ลุงอะชื่ออะไร ผมไม่เคยเจอลุงมาก่อน
ลุงจะเย่
ลุงชื่ออะไรนะ
ลุงแยะ
ลุงชื่อลุงแยะนะครับทุกคน ตอนนี้ลุงเนี่ยตามหาลูก ไม่รู้ว่าลูกเขาเนี่ยหายไปไหน พอดีว่า ผมเองเนี่ย จะแวะไปดูเด็กฝั่งโน้น ก็ได้เสียง ลุงอะตะโกนเรียก หาใครก็ไม่รู้ ผมเนี่ยเลยตามเสียงมาถึงนี่เลยนะครับ แล้วว่าแต่ลูกลุงหายไปนานหรือยัง
ลูกข้าหายไปนานแล้ว ข้ายังหาไม่เจอเลย ลูกข้าชื่อว่าไอ้ปื้ม
ไอ้ปลื้ม
ตัวมันจะเล็กๆ ข้าให้มันเฝ้าบ้าน ข้าก็มา ข้าไม่เจอมันเลย แต่ข้ามาหาในป่า มันออกจากบ้าน มันไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งๆ มันชอบเดินเพ่นพ่านตลอด เวลามันอยู่คนเดียวมันก็จะเดินไปมั่วซั่ว
งั้นเราออกตามหาลูกดีกว่าไหม
เออ ช่วยข้าหาลูกข้าที
งั้น เดี๋ยวเราออกตามหาลูกดีกว่าทุกคน เดี๋ยวผมนะ จะพาลุงคนเนี้ยออกตามหาลูกนะครับ เดี๋ยวลุง เราเนี่ย จะออกตามหาลูกลุงดีกว่า นะ
อืม
เพื่อว่า อาจจะเจอนะ เดี๋ยว ตอนเนี้ยฝนตกกลัวว่าเด็กเนี่ยจะอยู่ในอันตราย
ลูก ลูกอยู่ไหน พ่อหาอยู่นะ พ่ออยู่บ้าน ลูกไปไหนเออ ลูก
ลุง เหมือนมันมีอะไรแปลกๆก็ไม่รู้ ผมสังเกตว่า สัมผัสได้ว่า มันมีอะไรแปลกๆอยู่แถวนี้ ลูกลุงเนี่ยอาจจะอยู่ในอันตรายก็ได้นะ
เดี๋ยว ข้าว่าลูกข้า ลูกข้านี่
ตัวสูงตัวใหญ่ด้วย
ลูก
ตัวสูงอะตัวสูงเลย
จะไปไหนมา ทำไมพ่ออยู่บ้านทำไมอยู่บ้านฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ใช่ลูกลุงไหม
เออลูกข้าเอง
เอาถามลูกก่อนเมื่อกี้วิ่งหนีอะไรมา
มันจะหนีไปไหนมาลูก
มีตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวใหญ่ๆแล้วก็วิ่งตามหนูมาแบบสูง
ไหน
ตัวสูงอ่ะ
ไม่มีดู
มันอยู่ข้างหลัง
มันมีทาง
พ่อไม่เห็นเลย
เอ้ยลูกลุงเจออะไรมาหรือเปล่าลุง
ไม่ชี้
ลูกไม่เป็นไรแล้วพอหาลูกอยู่เนี่ย
ถามลูกก่อนดิลุงมันคือตัวอะไรกัน ตัวมันใหญ่ๆใช่ไหม
ลูกที่เจอนี่มันเป็นตัวอะไร
ไม่รู้คือตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่ตัวมันสูง สูงมากเลย
ลูกข้าบอกว่าตัวมันสูงสูง สูงมากเลยมันบอก ลูกข้าบอก
หรือว่ามันเป็นคนทัน อาจจะใช่ก็ได้นะ
ไม่เป็นไรลูก
แล้วบ้านลุงอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
บ้านข้าอยู่ฝั่งนู้น
ลุง อันนี้ใช้ทางไปบ้านลุงไหม
เออ
นี่เนี่ยทุกคนนะ มันจะมีทางลงไป ไอ้หนู วันหลังจะออกจากบ้าน พ่อตามหาน่ะรู้ไหม
ที่ไหน
ผมเนี่ยอาศัยอยู่ในป่านี่มานานแล้ว เพิ่งจะเคยเจอลุงครั้งแรก แล้วลุงเนี่ยปล่อยให้ลูกตัวเอง ออกมาข้างนอกแบบนี้ได้ยังไง
ข้าไม่ได้ให้มันออกมา ข้างนอกข้าให้มันอยู่บ้านแต่มันไม่อยู่เอง ข้าน่าจะผิดเองที่ ไม่ดูลูกข้าที่ปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียว
ผมว่าลุงรีบกลับบ้านเถอะนะฝนเนี่ยเริ่มแรงขึ้นแล้วเดี๋ยวเด็กมันจะไม่สบายเอา รีบพาลูกกลับบ้านดีกว่าลุง ไป
งั้นข้ากลับก่อนก็ได้ ไปลูกใจเย็น
เดินดีๆนะ
ไป
เดี๋ยวผมเองเนี่ย ก็จะเดินทางไปเหมือนกันแล้ว
ชาวบ้านโชคดีนะ
ลุงอย่าให้ลูกออกมาข้างนอกอีกนะ ไอ้ตัวนั้นน่ะมันคือคนธรรพ์ มันจะมีลักษณะตัวมันใหญ่ คาดว่ามันน่าจะอยู่ข้างบนนั่นนะทุกคนนะ แต่ว่าพวกเรามีกันหลายสองคน มันเลยไม่กล้าลงมา ไม่เป็นไร ขอให้ลุงโชคดี อย่าให้ลูกออกมาข้างนอกนะ
อืม
เดี๋ยวผมขอกลับบ้านก่อน
อืม
ก็นะทุกคนนะ เมื่อกี้ผมเนี่ย ลุงสิงห์เองเนี่ย เจอเขากับลุงคนหนึ่งนะ ก็อายุน่าจะแก่กว่าลุงสักปี 2 ปีแหละ เลยต้องเรียกลุงนะ ลูกแกเนี่ยหาย ไม่รู้ว่าขึ้นไปเจอคนธรรพ์ได้ยังไง เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้า ผมจะมาบอกนะว่า คนธรรพ์เนี่ย มันคืออะไรกันนะ เอาเป็นว่าตอนเนี้ย ลุงเนี่ยต้องรีบไปก่อน เดี๋ยวมันจะไม่ทันเอา ก็ยังไงก็ต้องขอเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าฝนเนี่ยเริ่มแรงขึ้นแล้ว